โอเคนะครับ วันนี้เรากลับมากับโหมดสร้างห้องกันเหมือนเดิมนะ แต่ Free Fire นะเพิ่งอัปเดตมาใหม่ และมีระบบใหม่ หรือว่าฟีเจอร์ใหม่เข้ามา เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่สามารถสร้างความเสียหายต่อเพื่อนได้นี่ครับเราแค่ติ๊กว่าใช่นะครับเราก็สามารถยิงเพื่อนเราได้แล้วนะครับในทีม ผมจะสร้างห้องไว้นะครับ แล้วก็นำบอทเข้ามาจำนวน 9 คนที่เป็นฝ่ายเราเองนะครับ และจากนั้นจะหาผู้โชคดี 1 คนมาอยู่ทีมเดียวกับผมนะครับ แล้วเราจะรอจนถึงท้ายวง เราจะยิงเขานะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเค ตอนนี้บอทที่ผมสร้างขึ้นกับแบ็กมาครบแล้ว ผมจะรอเปิดห้องให้คนเข้ามานะครับฮะ
มันจะไปทีมมัสยะเปล่าน่ะ
ไม่ชื่อลองหนไง
เออว่ะเฮ้ยมีด้วยเนี่ยว่ะเฮ้ย
ตอนนั้นมันชื่อลองหนมันจะมาทีมพี่ไป ปุ๊บ รอกดเลยมากูโชคดีกูโชคดี กด
โอ้โชคดี สตรีมไปดูเลยเด้อกดเลย
เอ้ยทันเฮ้ย11
เฮ้ยคนมาเออ 12
เฮ้ย 12เอ้ยแม่งเอ้ยมันมีคนมาแบ็คเวลากดเริ่มเกมแล้วเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาเสริมได้มันไม่ล็อกนะครับตอนนี้ผมก็มีลูกทีมแล้วนะครับ
ผมเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลูกทีมของผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้ตัวไหมนะว่าเฮ้ยมันยิงกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวเราจะปล่อยบอททั้งหมดนะครับลงทะเลไปเลยตอนนี้เพื่อนพาผมโดดนะครับไปไหนได้เพื่อน
โอ้โห ไม่คนลงนั่นตรงนั้นนะ
ใช่มันมีคนลงมานี่นี่ผมจะไม่เปิดไมค์นะครับผมจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะ มาดูกันว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่านะครับ <laughs> ดีเห็นไหมทุกคนก็เห็นเป้าแดงๆวะเราชี้ไปที่เขาดีเห็นไหม
<laughs>
ผมจะยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้ผมจะยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าถ้าแบบผมยิงเขาหรืออะไรแบบนี้สะกิดเบาๆนะเดี๋ยวรอเผลอนะครับเราจะสะกิดเขาเบาๆนะ <laughs> อย่าต่อยกูดิมันโดนเฮ้ย <laughs> จริงๆคือเขาก็ยิงเราได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เรายิงเขาได้นะเขาก็สามารถยิงเราได้นะครับ เฮ้ย เบาได้เบาเฮ้ยเขาชกผมเขาชกผม อุ้ยชกอุ้ยชกไอ้เหี้ยชิบหายเดียว
คนรู้
มึงละมึงทีมเดียวกันกู อย่า ถือปืนทำไมถือเดี๋ยวชื่ออยู่บนหัวชื่อเราอยู่บนหัวนะเพื่อนเราทีมเดียวกันทีมเดียวกันอย่า <laughs> เขาคิดว่าผมคนละทีมอ่ะตอนนี้เขาคิดว่าผมคนละทีมเว้ยไม่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่านะมึงยิงกูมึงได้ชุบกูเอาดิตอนนี้เหมือนเขาจะรู้ตัวนะครับว่าเขาสามารถชกผมได้แล้ว
<laughs>
damage มันเข้าเขาสับสนว่ามันอาจจะเป็นศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วเขาจะไม่รู้นะว่ามันมีระบบนี้นะครับมันจะกลัวกูหรือกูจะกลัวมันตอนนี้
พี่ควรกลัวมันด้วย
<laughs> ย่อไงย่อขนาดทีมเดียวกันกูต้องมาย่อไอ้สัส กูต้องมาย่อทีมเดียวกันเพื่ออะไรวะ ไป
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วก็ยังงอคอถ่ายไปทั้งหมดเอ้า
ไม่โดนเพื่อนไม่โดนเนี่ย นี่ลองดูนี่ลองเดินเข้ามาดูนี่ลองเดินเข้ามาดูนี่ลองเดินมานี่ลองเดินมานี่ มาเดินมามันไม่เป็นไร เพื่อนกันเพื่อนกันไม่เป็นไรเห็น
ยิงดิพี่ยิงดิ
ปะ เนี่ย
ยิงตัวแตกตุ้มดิ
<laughs> เอ้ยอย่า
<laughs> ไอ
รักกันรักกันอย่า อย่าเป็นเพื่อนกันมาระแวงกันเอง
เปิดอะไรเลย
ไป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  อย่าระแวงกันเอง เฮ้ย โดนตัวมันนะ
เฮ้ยตายนะตายนะเฮ้ย
เฮ้ย
เจ้ามา
อย่าเท่าผมอย่าเท่าผมเลยอย่าชุบ
ชุบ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 
ผมชุบผมครับผมขอโทษครับเมื่อกี้มันหยอกเล่นหยอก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 อย่า
ดอกนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยชุบชุบชุบ
เพื่อน
กูทีมเดียวกันมึงเพื่อนกูทีมเดียวกันมันไม่ใช่ศัตรู
โอ้ยไม่ชุบด้วยเฮ้ย
เอ้ยชุบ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 
เออชุบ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 
ชุบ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 มันมีปุ่มชุบ กูเลยทีมเดียวกันกับมึงไอ้เวนเราทีมเดียวกันเข้าใจเปล่านี่เราทีมเดียวกัน
เออ หมันไฟแล้ว
ทีมเดียวกันแมงบ่
อ้าวเรียบร้อย
อย่า ฆ่าผมอย่าฆ่าผมขอโทษครับ แมงเอ้ยทำไมไม่ตายวะ
อ้าวซ้ำด้วย
แมงไปชูกูด้วย ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยชุบกูดิเพื่อนไอ้เหี้ยขอโทษ
ไปแกล้งใครวะ
โอเคนะครับตอนนี้เราจะมาหาเหยื่อรายต่อไปกันเลยนะเราจะปลดล็อกห้องนะครับเพื่อให้คนเข้ามาได้ผู้โชคดีผู้โชคดีโอเคมาแล้วหนึ่งจากนั้นล็อกห้องครับเพื่อให้คนเข้ามาไม่ได้อีกนะครับผมจะล็อกห้องนะแล้วก็เอ้ย
เหยื่อ
มึงไปตรงนู้นทำไมกูจะตามมึงไป <laughs> อย่าไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปตรงนั้น
เสร็จกู <laughs> ปัญหาของผมคือเพื่อนแม่งชอบต่อยไงแล้วมันรู้ไงพอต่อยปุ๊บแล้วทีนี้มันรู้ว่าชกผมเข้ามันก็ระแวงผมเว้ย <laughs> แบ็คน่าสงสัยมากเลยตรงนี้แบ็ค <laughs> โคตรน่าสงสัยเลยสัตว์ตัวนี้คือบอทที่เราเอามานะครับซึ่งมันก็จะเป็นรหัสที่สมัครใหม่เลยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้ตัวไหมนะดูท่าทางเขาน่าจะรู้เรื่องนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูการแต่งตัวดูอะไรเงี้ยแต่มันเป็นระบบใหม่จริงๆครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะครับ
แต่คนรู้เรื่องมันไม่น่าจะต่อยไม่น่าเลยมันจะไปฟาร์มของไผ่ของมันอะ
เฮ้ยเชี่ย
ทฤษฎีซาเปาโล
นี่ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไอ้อะไรของมันโอ
เอาเฮ้ยยิง้เฮ้ยยิงเฮ้ย
เอาตีใส่ด้วยอะไรวะ
<laughs> กูว่าแล้วไอ้นี่มันรู้เรื่องไอ้เหี้ยรู้เรื่องเหรอ
หาปืนล่อเลยพี่นี่ไหนก็รู้ละ
เยี่ยมเลย <laughs> เยี่ยมเลย
เออไม่ดุเลยว่ะ
นี่ ด้วยด้วย
ตื่นตัวเข้าไว้
เออ
ตื่นตัวเข้าไว้ตื่นตัวเข้าไว้ขอกระสุนหน่อย
มัน
ฉันต้องการกระสุน
ไอ้เหี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีรายต่อไปกันดีกว่านะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวให้คนเข้ามาสัก 13-14 คนก่อนต้องหาชื่อที่แบบเขาเล่นไม่เป็นหน่อยเนี่ยเอ้ยนี่ไงแรงบอลเลยเนี่ยแบ็คโอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้เตะเอาก่อนเตะก่อนไปไปไป
ไปใช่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 
ไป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 
ไปเร็ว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 
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนนี้เนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะแรงบอลเลยนะครับเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่นะครับน่าจะไม่รู้นะ
พบศัตรูแล้ว
ไปหาเขาก่อนตอนนี้ผมต้องไปหาเขาก่อนนะครับเฮ้ยเขาบอกพบศัตรูแล้ว
ตามมา
ตามมา
โอเค
<laughs> เจอใครวะน่ะ
เอ๊ะเจอใครวะเนี่ย <laughs> ผมก็อยู่นี่
ตอนนี้บอทเราอยู่ทะเลหมดนะครับไม่มีใครนะครับมีแค่ผมกับเขาตอนนี้แล้วก็แบ็คยูมิมาสกินะครับแค่นั้นเอง
เออ
พบศัตรูแล้ว
<laughs> พบศัตรูเหี้ยอะไรนะ
ระวังด้วยว่าซ่านของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
<laughs> เล่นหาพ่อไอ้เหี้ยเล่นไม่หยุดเลยไอ้สัส
ไหนอะ เรียกว่าที่ปลอดภัย
ตอนนี้ผมจะตามเข้าไปนะไม่อยากเข้าใกล้มันเลยอ่ะจุดแดงๆมันจะขึ้นอ่ะ
ตามมา
ไม่มีอะ
ตามมา <laughs> ตามมาว่ะเย็ดเอาว่ะ
เอ๊ะนี่
ตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับที่เราจะสามารถสื่อสารกับเพื่อนได้โดยใช้เสียงอัตโนมัตินะครับถ้าใครแบบไม่สะดวกเปิดไมค์อะไรประมาณนั้นครับเดี๋ยวพี่แบบเล่นนะ
ใช่ถูกต้อง
ขานะ เฮ้ย
เอ้ยตัวบอทผมอยู่ตรงนั้นเลยพี่ตัวบอทผมอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเพื่อนมันอยู่นั่นเพื่อนมันอยู่นั่นเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อน
ทางขวาทางขวาพี่ทางขวาทางขวา
เพื่อนอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบาเบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
อ้า no
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 ไม่ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนเพื่อนชุบชุบชุบเห็นปุ่มชุบปะเห็นปุ่มชุบปะเห็นปุ่มชุบปะ ไอ้เหี้ยยิงทีเดียวไม่รู้เลยสัตว์ เฮ้ยมันรู้อ่ะไอ้เหี้ย
เออมันรู้มันขึ้นเป้าแดงมันก็ยิงแล้วพี่
เออไปไอ้ กูจะถึงท้ายวงสักวันหนึ่งในวันเนี้ย
จะเป็นได้ปะเนี่ย
โอเคนะครับผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่ยิงไม่หยอกเขานะนอกจากแบบยิงทีเดียวให้ล้มเลยนะครับรอบนี้จะไม่หยอกแล้วเอาแบบทีเดียวให้ล้มเลยเหมือนทุกคนเขาจะรู้ตัวนะเอ้ยเฮียไม่มีใครยิงกูแล้วทีมกูเนี่ยแหละยิง <laughs> กูงงอยู่เหมือนกันนี่ทำไมมันรู้วะโอเคตอนนี้เรามาหาผู้โชคดีกันนะครับ ไก่วินเฮียอะไร ไก่วินเฮียอะไรอะไปไกลสัตว์ แม่งเฮียเล่นลิ้นตั้งชื่อเฮียอะไรวะมึงเนี่ย รอบนี้ ยังไงกูจะไม่เข้าใกล้แม่งเลยเฮียกูไม่เข้าใกล้มึงแน่ไอ้สัตว์เชี่ยมันจะรู้วะคนเนี้ยอย่ารู้นะขอร้อง
มันถึงจุดนี้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้ขอให้มันอย่าชกกูอะกูคือ Imposter
ไปอยู่ใกล้มัน
กูคือ Imposter ไปกันเถอะเพื่อน ไปกันเถอะไปกันเถอะเฮ้ยอุ้ยเฮียเน็ตวับเน็ตวับด้วยเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบา แบกมึงมานี่มึงมานี่เอางี้ดีกว่ามาเล่นลิ้นกันดีกว่ายิงมันแล้วชุบยิงมันแล้วชุบอ่ะ
ก็เนี่ยกำลังไปเนี่ย กำลังไปเราไป
เอาแบบนั้นเอาแบบนั้นดีกว่าเดี๋ยวเราจะยิงเขาแล้วชุบนะครับ
แบบว่ามันกำลังจะมาชาร์จผมพี่ยิงมันเลย
ได้
ไปหอนาฬิกาใช่ปะ
หอนาฬิกาก็ได้หอนาฬิกาก็ได้
ก็น่าจะบวกกันตรงเขาอะแหละ
โอเคโอเค ไปเพื่อนโอเค
โอเค
เดี๋ยวให้มันเจอมึงก่อนนะมึงเปิดมันมาก่อนก็ได้เฮ้ยมันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้ว
อ่า
ไหวปะไหวปะคิดว่าไหวปะมันเล่น AW นะ
มันได้รีวิวอ่ะ
ใช่มันเล่น AW
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรพี่อะไรพี่
เอาเดี๋ยวพึ่งมึงให้มันยืนยิงมึงก่อน เอาดิยืนดิ อย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขา มานี่แว็กมานี่ทีนี้
เออว่า เป็นคนปั่น โอ
ว้า
้
วกูคือ Imposter กูคือ Imposter
โอ้
เตรียมยิงนะเตรียมยิงนะเตรียมยิงนะ
อ่ะ พี่เตรียมยิงมันพี่เตรียมยิงมันนะพี่เตรียมยิงมันนะถือปืนพี่ถือปืน ยิงมัน
กูเคยโดนมาก่อน เดี๋ยวจะพอเรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะโอเคปะ
ไอ้นี่มันเล่นลิ้นนะเล่นลิ้นดีว่ะ
หยอกมันดีกว่าหยอกมันดีกว่า เฮ้ย เจอศัตรูเจอศัตรูเจอศัตรู
เจอศัตรูเอ้ยมันแอบมันแอบ
มึงดู เจอศัตรูเจอศัตรู
เฮ้ยแอบ
ไอ้เหี้ยแล้วแอบด้วยไอ้สัตว์
แอบแอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่นเปล่าอยู่นู่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่น ไอ้เหี้ย เพื่อน
โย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 
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้